หอมแก้มกันยังไงให้ได้1ล้านวิวครับน้องอุ๋งอิ๋งแพงแล้วก็น้อง YouTube แผงฤทธิ์กันอีกแล้วหลังจากที่แม่นุชถ่ายคลิปลงเมื่อวานล่าสุดยังไม่ถึง24ชั่วโมงล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยครับ
เฮ้ย เฮ้ย เออมันหล่อเว้ย
เขินน่ะเขินน่ะ
มันหล่อเว้ย
เอ้ย
เขิน
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ ว่าไว้ไม่มีผิดครับสำหรับคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะที่ใช้คำว่ามีอะไรใหม่ๆมาให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันเนี่ย FC แฟนคลับก็ต่างที่จะเข้าไปรับชมรับฟังอยู่แล้วเอาจริงๆก็เป็นไวรัลได้ทุกวันจริงๆสำหรับคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็ล่าสุดแม่นุชเนี่ยได้มีโอกาสนี่แหละทำกับข้าวเมื่อวานเนี้ยอย่างที่นนได้อัดคลิปลงไปก็คือทำกับข้าวให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกินแล้วก็ได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์กันสำหรับครอบครัวนะแล้วก็จะมีน้อง YouTube เข้ามาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคลิปคลิปหนึ่งที่มนุษย์ถ่ายไว้เมื่อวานนี้ก็คือคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าไปหยอก น้อง YouTube นั่นแหละครับแล้วก็ได้มีการหอมแก้มกันอะไรอย่างเงี้ยน้อง YouTube ก็เหมือนจะเขินพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะเก็บสีหน้าท่าทางไว้เป็นอย่างดีเลยทุกคนแต่ก็แบบหลุดขำไม่ได้จริงๆสำหรับหน้าตาของน้อง YouTube เพชรบ้านแพงน้อง YouTube เพชรบ้านแพงนะที่เขินพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอะไรประมาณเนี้ยแล้วพี่อุ๋งอิ๋งก็ขำใหญ่เลยเพราะว่าได้มีโอกาสหยอกน้องอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ลงไว้เมื่อประมาณสักช่วงค่ำที่ผ่านมานั่นเองทุกคนแล้วก็นี่แหละครับล่าสุดวันนี้เข้าไปส่องของ ความเคลื่อนไหวส่วนตัวของช่อง Facebook ของแม่นุชเนาะก็คือนี่แหละครับ1ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยทุกคนแล้วคนเข้ามากดไลค์อ่ะ 3-4 หมื่นไลค์อ่ะทุกคนก็ถือว่าปังมากสำหรับคลิปนี้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็สร้างความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายๆคนเลยก็เพราะว่านี่แหละครับมันเป็นภาพความน่ารักของเด็กๆเนาะที่เป็นครอบครัวนามวงศานั่นแหละพวกเราได้รับชมรับฟังกันตลอดอยู่แล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศกันแบบนี้อยู่ต่อเนื่องส่วนวันเมื่อวานนี้ก็จะเป็นความสุขหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแม่นุชก็โพสต์รัวๆเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ได้มีโอกาสกินข้าวด้วยกันกินข้าวกับเธอเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แม่นุชก็สะท้อนออกมาประมาณนี้แล้วก็ล่าสุดได้มีการแชร์คลิปนี่แหละน้อง YouTube กับน้องกับพี่อุ๋งอิ๋งนี่แหละมีการหอมแก้มกันก็ขอบคุณ1ล้านวิวสำหรับคลิปหอมแก้มอะไรประมาณเนี้ยก็รู้สึกว่าเป็นความน่ารักอีกมุมหนึ่งที่พี่สาวแสดงออกให้กับน้องชายเนาะทุกคนเอาจริงๆแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนรักเด็กนะเท่าที่เห็น เวลาไปงานไปการแบบเวลาไปงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตามจังหวัดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนหนึ่งนะที่เวลาหยอกเด็กแล้วเด็กไม่ร้องไห้อ่ะ แปลกไหมอันนี้สังเกตหลายๆรอบแล้วเหมือนกันสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเวลาแบบไปอุ้มลูกใครก็ตามอ่ะที่แบบไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนนะหน้าเวที ไปการแสดงอะไรอย่างเงี้ยไป check sound ด้านหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคนก็เอาลูกมาให้อุ้มทุกคนแล้วลูก ก็แบบเหมือนกับแบบรู้ว่าเธอคนนี้ใจดีอ่ะแล้วก็ให้อุ้มแบบไม่ร้องอ่ะก็เห็นหลายๆคลิปหลายๆหลายๆจังหวัดแล้วเหมือนกันที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เดินทางไปร่วมทำการแสดงเนาะทางภาคอีสานแล้วก็ทางภาคตะวันออกอะไรเงี้ยกรุงเทพมหานครก็เห็นแวบๆอ่ะแบบว่าแบบเอาน้องมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เหมือนกับเป็นคนรักเด็กนี่แหละก็ขออุ้มขอหยอกอะไรเงี้ยหลายๆซีนหลายๆคนหลายๆจังหวัดเลยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจแต่พอหลังๆมาเอ้ยมันแปลกๆมันไม่แปลกหรอกเอาจริงๆแล้วน้องก็เป็นคนใจดีแหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่งผลทำให้เด็กเนี่ยเขาน่าจะแบบมีสัมผัสแบบว่าใครดีกับเขาหรือว่าใครที่แบบเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้อุ้มอยากจะอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ยแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้คำว่าพ่อพ่อแม่ FC มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์และเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงอะไรอย่างเงี้ยส่งผลทำให้แบบเด็กที่มีจิตใจบริสุทธิ์ด้วยกันเองเนี่ยก็จะสื่อสารกันออกอะไรประมาณนี้แล้วก็นี่แหละวิเคราะห์ตามที่พ่อพ่อแม่ FC ได้มีการคอมเมนต์หรือว่าได้มีการพูดกันก่อนหน้านี้นะแต่นั่นก็รู้สึกว่าสังเกตว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่า 99.99% เลยที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ้มเด็กแล้วเด็กไม่ร้องเลยขำด้วยแล้วมองหน้าแปลกๆแล้วมองหน้าเหมือนแบบเฮ้ยเธอคนนี้คือใครอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะสังเกตกันแบบนี้อะไรเงี้ยเช่นน้อง YouTube เหมือนกันน้อง YouTube ก็ ให้พี่อุ๋งอิ๋งอุ้มบ่อยๆนะเอาจริงๆแล้วถ้าเป็นแบบอารมณ์ดีอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เนี่ยหอมแก้มแล้วทำเป็นเขินพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยส่งผลทำให้ภาพบรรยากาศมันออกมาเนี่ยมันดูไม่ปลอมมันดูจริงมันดูแบบเฮ้ย เด็กมันดูน่ารักจังเลยสองคนนี้อะไรประมาณเนี้ย อันเห็น FC แฟนคลับเขาก็บอกว่าจะมีเจ๊แพนนะเจ๊แพนกับเต้ายูเนี่ย <laughs> ที่เขินพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่วนน้องลำเพลินก็จะแบบ feel เหมือนกับโตขึ้นมาแล้วก็สนิทกับพี่สาวสนิทกับพี่สาวมากขึ้นแล้วก็รู้จักมักคุ้นกันมาหยอกล้อกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเจ๊แพนเนี่ยเจ๊ได้ลำแพนเนี่ยจะเขินพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็น้อง YouTube เนี่ยก็เนี่ยกำลังจะเป็นหนุ่มและกำลังจะพูดได้และเริ่มตั้งไข่เป็นแล้วแล้วก็นี่แหละก็มีความรู้สึกมักคุ้นกันแล้วอะไรประมาณนี้ก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหอมไป 2-3 ฟอดทุกคนเมื่อวานนี้คลิปพ่อกันชัยถ่ายไว้แล้วก็คลิปแม่นุชถ่ายก็ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ใจเนาะใช้คำว่า จะบอกว่ามหัศจรรย์ใจก็ไม่ถูกเพราะว่าเราอัศจรรย์ใจมาตลอด3ปีแล้วคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นไวรัลทุกวัน <laughs> ใช้คำว่าเป็นไวรัลทุกวันนะเราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่หวือหวานะนอกจากแบบ100 ล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า750 ล้านวิวไปใน1วันอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยค่อยว่ากันไปแต่ว่า1ล้านวิวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ก็ว้าวอะแต่ว่าหลังๆมาแล้วจะแบบกระแสอื่นมันเข้ามากลบด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กระแสการเมืองคนอาจจะไปเปลี่ยนไปดูอย่างอื่นด้วยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบโหยคนทำ creator มือใหม่ที่เข้ามาแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยส่งผลทำให้หลายๆช่องหลายๆตอนก็ drop หายกันไปอะไรอย่างเงี้ยคลิปล้านวิวหลังๆมาเนี่ยยากมากกว่าที่ใครจะได้ แต่นี่แหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังครองอยู่ยังครองใจพ่อพ่อแม่ FC อยู่ยังครองกระแสโซเชียลอยู่อะไรประมาณนี้ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำคลิปล้านแตกได้เกือบทุกวันจริงๆทุกคนเต็มที่แบบน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเป็นคลิปลงคลิปเรียวก็ประมาณสัก 5-6 แสนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่อ่ะก็เห็นมาเนี่ยก็มีล้านขึ้นเกือบทุกวันอ่ะโดยเฉพาะช่องพ่อโจเนาะช่องอะไรนะหนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ดที่ตอนสมัยนั้นอ่ะถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเนี่ย3คลิปต้องมี1คลิป1ใน3ที่ล้านแตกอ่ะก็ถือว่าปังกันต่อเนื่องกันเลยสำหรับสาวน้อยเหมือนจันคนนี้ที่ยังครองหน้าสื่อได้แบบ ไม่พักจริงๆทุกคนแล้วก็นี่แหละเดี๋ยวมีดาราช่องเข้ามาใหม่แล้วนะ YouTube พูดเป็นเดินเป็นวิ่งเป็นแล้วจะมันก็น่าดูเลยสำหรับพี่น้อง4กุมารหาญกล้า <laughs> อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลำเพลินเพชรบ้านแพงลำแพนเพชรบ้านแพงและ YouTube เพชรบ้านแพงเราก็จะได้เห็นกันวิ่งกันสนั่นหวั่นไหวกันรอบโดมกันอย่างแน่นอนหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า แต่ว่าพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็โตแล้วแหละเอาจริงๆก็19จะ20จะต่อไปก็ย่าง20แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความแก่นความดื้อก็ยังคงอยู่เพราะว่าจะเห็นได้คลิปก่อนหน้านี้ที่ 2-3 ล้านแตกไปแล้วทุกคนก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคลิปที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหอบรองเท้าวิ่งหนีแม่นุชเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่ารักแล้วก็พ่อพ่อแม่ FC ต่างเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็สุดท้ายก็นี่แหละล้านแตกอีกหนึ่งคลิปก็เป็นเรื่องธรรมชาติมากสำหรับอุ๋งอิ๋งที่ทำให้คลิปล้านแตกทุกคนแล้ววันนี้อุ๋งอิ๋งไม่เดินทางกลับบ้านแล้วก็รีแลกซ์กันอยู่บ้านแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนว่าวันนี้โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่าจะเหงากันน่าดูเลยที่ สาวน้อย <laughs> สาวน้อยมหาจันทร์ของเราเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจหรือไปทำธุระส่วนตัวเนาะแล้วก็จะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อยากจะหยิบยกประเด็นความปังความกระแสของน้องอุ๋งอิ๋งแพงมาเล่าสู่กันฟังกันอีกแล้วสำหรับคลิปล้านแตกแม่นุชเนี่ยเข้ามาแชร์เป็นคลิปล่าสุดที่อยู่ในช่องส่วนตัวของแกกับการหอมแก้มยังไงให้ได้1ล้านวิว แน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ